ทำความรู้จักซูสีไทเฮา หญิงที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ซูสีไทเฮา หรือพระนางฉือสี่ เข้าวังตั้งแต่อายุ สิบหก ปี เป็นเพียงนางกำนัลชั้นล่าง แต่เพราะความเฉลียวฉลาดและมีลูกกับจักรพรรดิทำให้เธอก้าวขึ้นมาเป็นไทเฮา และเริ่มมีบทบาทในการเมือง หลังจากจักรพรรดิสวรรคต เธอไม่ยอมปล่อยอำนาจ ถึงแม้จะไม่สามารถขึ้นครองราชย์ได้โดยตรง แต่เธอใช้อำนาจในฐานะผู้สำเร็จราชการ บริหารราชสำนัก ควบคุมเหล่าขุนนาง และเลือกจักรพรรดิองค์ใหม่ตามใจ เธอเป็นทั้งผู้นำหญิงและนักการเมืองฉากหลังที่แกร่งมาก แต่ก็มีข้อครหาเช่น เธอใช้งบประมาณหลวงสร้างเรือหินหรูหราสำหรับพักผ่อน ฟุ่มเฟือย หรือการต่อต้านปฏิรูป จนทำให้จีนอ่อนแอในยุคจักรวรรดินิยม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าซูสีไทเฮาคือผู้หญิงที่ควบคุมจักรวรรดิขนาดมหึมาในยุคที่ผู้หญิงแทบไม่มีเสียงเลย บางคนบอกว่าเธอคือนักปกครองที่โหดเหี้ยม บางคนยกย่องว่าเธอคือราชินี ผู้อยู่เหนือผู้ชายทั้งแผ่นดิน สุดท้ายแล้วเธอก็คือหนึ่งในหญิงที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาลค่ะ